สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 100 บาทค่ะ และราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:27 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 29,750 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,650 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 30,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,122 บาท 36 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 50 บาท และ spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ 3 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1815.10 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1815.165 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.07% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 34.629 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.14% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ